ดูกราฟ SANKO ครับ ราคาปัจจุบันบาท 96 ตังค์ราคาเส้น 200 วันบาท 39 ตังค์ ดูแบบนี้ ราคาปัจจุบัน เทียบกับราคาเส้น 200 วัน ถ้าราคาปัจจุบัน อยู่เหนือเส้น 200 วัน มุมมองเป็นขึ้นครับ มุมมองเป็นขึ้นนะ แต่ถ้าราคาอยู่ใต้เส้น 200 วัน มุมมองเป็นลง อ่ะนะครับ เทรนประมาณนี้ขาขึ้นใน day นะครับ ดูภาพใหญ่ของ SANKO Part 4 ใช่ไหม ภาพใหญ่ของ SANKO นะครับ ภาพใหญ่ครับเป็นแบบนี้ ราคาปัจจุบันอยู่นี่นะ คุณคิดว่าบาท 96 ตังของ SANKO ถูกหรือแพง คุณเข้าใจรอบหุ้นหรือเปล่า รอบมันเป็นอย่างนี้นะ จบ รอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 2 จบหรือยัง ยังไม่จบ กำลังขึ้นรอบที่ 2 รอบใหญ่ๆ เขาเรียกว่ารอบหุ้น รอบหุ้นนะ แต่คุณจะรู้ได้ไงว่าบาท 96 ตังค์มันถูกหรือแพง ถูกไหมนะครับ ผมก็เลยบอกก่อนว่าคุณจะต้องรู้ราคาสูงสุดของหุ้นตัวนั้นคือ3บาท27 สตางค์ ราคาต่ำสุดของหุ้นตัวนี้คือ75 สตางค์ ประมาณนี้ ถ้าหารครึ่ง จะได้ประมาณ2บาท1ตังค์2บาท1ตังค์นะ ซึ่งแปลว่า บาท96ตังค์อยู่ในโซนถูก ถูกไหม ถ้าคุณดูรอบหุ้นตรงนี้ คุณดูรอบหุ้นที่ดอย3บาท27ตังค์กับปรับฐาน75สตางค์ แต่ผมบอกก่อนว่าการที่ดูรอบหุ้นไกลๆ ตั้งแต่ SANKO เข้าตลาด มุมมองผมมันไกลไป มุมมองผมนะ มันไกลไป ให้ดูรอบที่สั้นที่สุด ให้ดูรอบที่สั้นที่สุดครับ คือรอบนี้ รอบที่ปรับฐานรอบนี้ไปรอบที่สั้นที่สุดคืออะไร ก็รอบที่ปีที่ใกล้ที่สุดในปรับฐานราคาต่ำสุดนั้นๆ และดูยอดดอยที่ใกล้ที่สุดก่อนคืออันนี้ ประมาณนี้นะ ผมก็เลยมองแบบนี้ก่อนว่า ปรับฐาน ในปีล่าสุดเนี่ย มันคือ 77 สตางค์ และดอยใกล้สุดของ SANKO คือ2บาท72 สตางค์ ยังไม่ดูถึง 3 บาทกว่านะครับ และหารครึ่งตรงนี้ก่อนนะ ระหว่าง2บาท72 กับ 77 สตางค์นะครับ ครึ่งทางอยู่ประมาณ บาท 75 สตางค์ ถ้าเรามองรอบหุ้นใหญ่มากตั้งแต่สมัยอดีตชาติครับ มันก็บาท 96 มุมมองมันก็จะเป็นถูกถูกไหม แต่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ เรามองปรับฐานล่าสุดกับดอยใกล้สุดเป็น 77 สตางค์ถึง2บาท 72 สตางค์ ครึ่งทางเป็นบาท 75 สตางค์ ราคาปัจจุบันคือบาท 96 สตางค์ มุมมองเป็นแพง มุมมองเป็นแพงนะ เพราะอยู่เหนือบาท 75 สตางค์ มุมมองเป็น แพง นะครับ ถูกของตัวนี้คือใต้บาท 75 สตางค์นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ของ SANKO ไม่ใช่ว่าคนมองจะผิดนะ ไม่ใช่ว่าคนมองจะผิดนะครับ ที่มองรอบใหญ่เป็น 3 บาทกว่า แล้วมองปรับฐานเป็น 75 สตางค์ แต่ผมบอกก่อนว่าผมอยากให้คุณเนี่ย มองอะไรที่มันใกล้สุดก่อนในรอบใหญ่ ในรอบใหญ่นะครับ มันจึงเป็นแพงไปของ SANKO ในภาพใหญ่ ในภาพใหญ่นะ ปรับเป็น day อ้าว แล้วเรามาวางแผน SANKO ทำไมใช่ไหม เราดูไปแล้วเนาะว่า SANKO เป็นเทรนขาขึ้น ย้อน เทรดเก็งกำไร ก็ต้องดูเทรนขาขึ้นด้วย ดูภาพใหญ่ถูกแพงด้วย แต่บอกก่อนว่าตัวนี้เอาเป็นเก็งกำไรเพราะมันอยู่ในโซนแพง มันอยู่ในโซนแพงในภาพใหญ่นะ แต่ภาพ day เนี่ยครับ คุณย่อแบบนี้ก่อน คุณย่อแบบนี้ก่อน คุณหา กรอบปัจจุบันของ SANKO ก่อน กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แบบนี้ ถูกไหม แบบนี้ กรอบปัจจุบันนะ กรอบปัจจุบัน แบบนี้ แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้คือมันกรอบในอดีต ไม่ใช่อดีตธรรมดา อดีตชาติด้วยนะครับ อันนี้คือกรอบปัจจุบัน แจ้งประมาณนี้ แนวคิดประมาณนี้ การหากรอบปัจจุบันนะครับ เมื่อเรารู้ว่าโซนกรอบปัจจุบันมันเป็นแบบไหนนะครับ เราก็กำหนดกรอบเลยนะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบันคือ2บาท48สตางค์แนวรับในกรอบปัจจุบันคือบาท76สตางค์ คำถามคือบาท96สตางค์ในมุมมองของ Day คำถามคือบาท96สตางค์ในมุมมองของ Day อยู่ในแนวรับในกรอบปัจจุบันหรืออยู่ในแนวต้านในกรอบปัจจุบัน ถ้าเกิดเราอยากรู้เราต้องหา ครึ่งทางของกรอบนี้ก่อน2บาท12สตางค์ครึ่งทางระหว่าง ราคาสูงสุดคือ2บาท48ราคาต่ำสุดคือบาท76นี่คือกรอบปัจจุบันครึ่งทาง2บาท12นะ หมามาชวนผมเล่นผมต้องนิ่งไว้ก่อน นะครับ ผมก็เลยบอกก่อนว่า มันวัดกันที่ครึ่งทาง ถ้าราคาปัจจุบันของหุ้นตัวใดก็แล้วแต่อยู่ใต้ค่ากลางหรือใต้ครึ่งทางของกรอบปัจจุบัน มันอยู่โซนแนวรับในจุดได้เปรียบ นะครับประมาณนี้โซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้2บาท12สตางค์ถึงบาท76สตางค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือ2บาท12สตางค์ถึง2บาท48สตางค์ เทรนขาขึ้นอ่านไปแล้วภาพใหญ่เป็นแพงอ่านไปแล้วก็เลยมาใช้เก็งกำไร ภาพ day อยู่แนวรับ และที่สำคัญ ที่มาวางแผนตัวนี้เพราะเห็นแรงซื้อมาแล้ว3แท่ง แรงซื้อคือสี เขียว ปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อ ปิดแดงเท่ากับแรงขาย แล้วปิดแบบนี้ปิดอะไรเนี่ยเงี้ยเงี้ยเงี้ย ปิดเครื่องหมายแบบนี้คืออะไร โดจิ เขาเรียกว่าเลือกทาง แต่ถ้าโดจิมันอยู่ตรงโซนแนวรับไม่ค่อยน่ากลัว แต่ถ้าโดจิมันไปอยู่โซน2บาท48แนวต้านน่ากลัวเพราะมันจะลงนะครับเพราะมันจะลงแจ้งประมาณนี้นะครับแนวคิดประมาณนี้นะครับต่อไป แรงซื้อมาแล้ว3แท่ง แรงซื้อมาแล้ว3แท่งนะครับ แนวรับแรก คือโลของแท่งเทียนปัจจุบันคือบาท91ตังค์ แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันคือ2บาทเป๊ะๆวันนี้ไม่ผ่าน2บาทแล้วก็เงียบ ยังทรงตัวอยู่ยังทรงตัวอยู่รอเลือกทางอยู่นะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้นะหลุดบาท91ก็ย่อแต่ถ้าเบรกต่อ2บาทเมื่อไหร่เนี่ย แล้วแป๊บเดียววิ่งทะลุ2บาท12 volume เทรดเก็งกำไรแบบรุนแรงจะมาเทรดกับคุณใน SANKO Part 4นะครับ แนวรับหลังพิงฝา จริงๆแนวรับหลังพิงฝาเนี่ยมันอยู่ที่คน ว่ามันดูยังไงแล้ว ว่ามันจะไม่ไหว แต่ถ้าผมวัดจากบาท 91 ถึงบาท 76 เนี่ยแนวรับหลังพิงฝาผมคงไปให้ตรงบาท 76 ไม่ไหว แนวรับหลังพิงฝาเรามองกันที่โลนี้ โลบาท 82 มันคือโลของแท่งก่อนหน้า โลของวันพฤหัสที่แล้ว นะครับไม่ควรหลุดแล้ว ถ้าคิดว่าจะเบรก2บาทได้นะถ้าเกิดย่อมาก็ไม่ควรหลุดบาท91และไม่ควรมาแตะบาท82ด้วยซ้ำนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะจึงใช้บาท82เป็นแนวรับหลังพิงฝาแนวรับแรกเป็นบาท91แนวต้านแรกเป็น2บาทยังวิ่งแคบๆยังวิ่งแคบๆนะครับแนวต้านถัดไป เป็นแนวต้านปิดแก็บคือ2บาท4ตังค์พรุ่งนี้ครับเขาจะมีสายปิดแก็บมาเล่นถ้าเกิด SANKO ปิดแก็บ2บาท4ตังค์ได้แล้วปิดเขียวขึ้นต่อแนวต้านถัดไป2บาท12ตังค์ แนวต้านถัดไป2บาท16ตังค์ แนวต้านถัดไป2บาท36สตางค์ถ้าคุณคิดว่า2บาท16ตังค์กับ2บาท36ตังค์มันไกลไปใช่ไหม คุณก็อ่าน ยอดตรงนี้ไว้2บาท28ตังค์เอามาคั่นไว้ เอามาคั่นไว้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้คุณบอกว่า2บาท16ตังค์กับ2บาท28ตังค์มันไกลไปอีกเอา2บาท20มาคั่นไว้ก็ได้นะ คือแบบบางคนเขาแบบ เน้นแบบเส้นเยอะๆอะไรเงี้ย เอาไว้เทคกำไรแล้วก็ ล็อกกำไรด้วยแล้วก็วางเป็นจุด stop loss ด้วย แบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้ไม่มีข้อห้ามอยู่แล้วมันอยู่ที่การวางแผนเทรดของคุณ SANKO พูดไปตอน แรกว่าเทรนขาขึ้นภาพใหญ่เป็นแพง จึงใช้เป็นเก็งกำไร Pattern N ประมาณนี้ Buy Sell สรุปแผน SANKO แนวรับแรกบาท91ตังค์แนวรับหลังพิงฝาบาท82ตังค์ แนวรับ ของกรอบปัจจุบันคือบาท76สตางค์แนวต้านแรก2บาท แนวต้านปิดแก็บ2บาท4ตังค์ ผ่าน2บาท4ตังค์ได้ปิดแก็บได้จะขึ้นต่อต้องปิดแก็บให้ได้นะครับแนวต้านถัดไปเป็นแนวต้านค่ากลางคือ2บาท12ตังค์แนวต้านถัดไปจากค่ากลางเนี่ยมันเป็นโซนเก็งกำไรไปแล้ว นะครับ2บาท16ตังค์2บาท20ตังค์ก่อนอาจจะโดนมีแรงขายบ้างในช่วงนั้นนะครับมันจะสะบัดแรงตรงนั้นนะแนวต้านถัดไป2บาท28ตังค์2บาท36ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ SANKO คือ2บาท48สตางค์ นะครับประมาณนี้นะ ถ้า SANKO ผ่าน2บาท48ใช่ไหม ก็ดูประมาณ2บาท72สตางค์ครับ สรุปแผน SANKO อีกหนึ่งรอบครับแนวรับแรกบาท91แนวรับถัดมาบาท82ใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝา แนวรับในกรอบปัจจุบันคือบาท76สตางค์ถ้า SANKO ไม่หลุดบาท76ไม่หลุดบาท82แสดงว่าลงจบเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อแล้วก็ขึ้นต่อมาแล้ว 3-4 แท่งรวมโดจิวันนี้ แนวต้านแรกถ้าพรุ่งนี้ผ่าน2บาทได้เจอกันแนวต้านปิดแก็บ2บาท4ตังค์แล้วคุณดูว่าตัวนั้นแรงขายมันเยอะหรือเปล่า ถ้าแรงขายไม่เยอะและยังปิดเขียวเต็มแท่งอยู่ในจบวัน เกิน2บาท4ตังค์แนวต้านถัดไปคือแนวต้านค่ากลางคือ2บาท12ตังค์ตรงนี้ยังวิ่งไม่แรงถ้า SANKO เบรก2บาท12สตางค์ได้จะเริ่มเป็นวอลลุ่มเก็งกำไร ที่เหนือค่ากลางไป2บาท16ตังค์2บาท20ตังค์2บาท28ตังค์2บาท36ตังค์และแนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ SANKO คือ2บาท48สตางค์ในกรณีที่ SANKO ผ่าน2บาท48สตางค์ได้ เจอกัน2บาท72สตางค์ แต่มันเป็นเก็งกำไรนะในโซนที่เหนือ2บาท48ได้มันคงไม่มีใครเล่นแล้วครับ ตรงนั้นมันเป็นจุดเสี่ยงแล้วนะครับ อย่าเข้าไปในกองเพลิงเลยจะดีกว่านะครับ SANKO Part 4 ประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับเสาร์ที่แล้วครับผมก็อัพ ETC เรียบร้อยนะครับ ETC เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีหุ้นมาถามกัน เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะแนวแบบแชร์แนวคิด สอนกันในกลุ่มไลน์นี่แหละนะครับแล้วก็คือผมสอนผมไม่ได้สอนสด ผมสอนสดปีหน้าผมสอนสดผ่านซูมในปีหน้าแต่ตอนช่วงนี้จะสอนในกลุ่มไลน์ จะสอนในกลุ่มไลน์ครับจะสอนในกลุ่มไลน์นะครับ แต่มันหุ้นคนละตัว มันหุ้นคนละตัวคือใช้หุ้นสอนแบบวนไปเรื่อยวนไปเรื่อยที่คัดมาก็วนไปเรื่อยแต่ว่าเน้นตัวปลอดภัยนะครับเนี่ยเราก็เอามาตัวหนึ่งเป็น GENCO นะครับ เนี่ย เป็นตัวนี้ GENCO เห็นไหม เห็นไหมนี่อันนี้เป็นแท่งวันพฤหัสนะแท่งพฤหัสนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ เป็นภาพใหญ่นะครับของ GENCO ก็จะอัพวันนี้ด้วยนะครับ เนี่ยก็เลยบอกว่าถามไปว่า GENCO 10 เป็นอะไร กด 1 ขาขึ้นกด 2 ขาลงภาพใหญ่ถูกแพงกด 3 ถูกกด 4 แพงนะครับ ก็ปล่อยให้สมาชิกก็ตอบไปก่อน แล้วก็มาอ่านกรอบปัจจุบัน ว่าคุณอ่านเป็น B หรือ A กรอบปัจจุบันนะกรอบปัจจุบันนะครับ เนี่ยแล้วก็เพิ่มไปว่าอ่านกรอบปัจจุบันกด 5A กด 6B นะครับนะครับ นี่เห็นไหม เขาก็เหมือนแบบว่า ส่งๆกันมาครับสนุกสนุกครับมองดูอะ แล้วผมก็อัพ ETC ช้าหน่อยนะครับแล้วก็มาเฉลยครับมาเฉลยว่าให้เป็นขาขึ้นภาพใหญ่ในโซนถูกนะครับแล้วก็กรอบปัจจุบันเป็น A นะครับ แล้วก็มีสมาชิกเขาสงสัยนะครับสงสัยว่า เนี่ย ระหว่างกรอบนี้ นะกับกรอบนี้ เราใช้กรอบนี้เป็นกรอบปัจจุบันได้ไหม เราใช้กรอบนี้เป็นกรอบปัจจุบันได้ไหมนะครับแต่ผมถ้าในแนวคิดผมนะในแนวคิดผมนะกรอบนี้มันจะเป็นกรอบปัจจุบัน ไม่ใช่กรอบนี้ นะครับเพราะกรอบปัจจุบันจะไปข้างหน้าไปข้างหน้านะครับ ผมเห็นว่าอีกกรอบหนึ่งมันไกลไปไงมันไกลไปนะครับนะครับ แล้วผมก็ไปพักที่แสมสาร สัตหีบชลบุรีครับก็ไปเที่ยวครอบครัวเนี่ยนะครับโห ผมอยากจะบอกนะไม่รู้ว่าพวกคุณได้ออกเที่ยวกันหรือยังนะ คนเยอะมากครับคนเยอะมากแบบคนแบบว่า คือคงไม่ได้เที่ยวกันหลายปีครับคนเยอะมากคนเยอะมากก็ดีใจกับ ธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจโรงแรมที่พักนะครับอาหารการกินด้วยเนาะนะครับก็เริ่มจะมีหายใจหายคอกันได้บ้างนะครับ แล้วก็มีสมาชิกส่งขนมมาให้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็หอบมากินชายทะเลด้วยนะครับ นะครับ แล้วพอสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ตีกรอบให้ละ ตีกรอบปัจจุบันให้แนวรับแนวต้านนะครับค่ากลางนะครับ เราจะดูว่าตอนที่เราจะเข้าเทรดเนี่ยหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยมันอยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดมันอยู่ในโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า มันก็เริ่มแพงไงมันก็เริ่มแพงใน day นะใน day นะครับเห็นไหมภาพชัดๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลยบอกว่าอ่านแนวรับแนวต้านค่ากลางจบวางแผนจุดคัดได้เลย นะครับประมาณนี้ นี่ ถ้าเกิดเป็นผมนะ ผมก็ต้องแบบวางคัดเลขกลมๆก็ได้วางคัดบาทหนึ่ง คุณไหวไหม4 ตังค์ สมมติทุนบาท4 ตังค์วางคัดบาทหนึ่งไหวไหม ถ้าไม่ไหวคุณก็ขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไปนะครับ เนี่ย เห็นไหม คุณต้องวางคัดให้ได้ก่อนที่คุณจะเทรดเก็งกำไรคุณต้องวางคัดให้เป็นก่อน นะครับแล้วผมก็เลยสมมุติทุนบาท5ตังค์ควรคัดราคาไหนอ่ะ ผมให้ดูแบบนี้ ทุนบาท5ตังค์ คุณคัดราคาไหนนะครับ ผมก็เลยบอกว่าจุดคัด2ถึง3ช่องจากทุน บาท5ตังค์คัดราคาไหนนะครับ นี่ครับ น้ำทะเลสดใสนะครับนะครับผมก็เลยวางอย่างนี้ไปว่าที่ผมเขียนไปว่าคัด2ถึง3ช่องนับยังไง สมมุติทุนเราบาท5ตังค์ใช่ไหม คัด2ถึง3ช่องคือ ถอยไป3ช่องช่องที่1เป็นบาท4ตังค์ช่องที่2เป็นบาท3ตังค์ช่องที่3เป็นบาท2ตังค์แล้วเราตั้งระบบไว้เลยว่าคัดบาท2ตังค์ไม่ใช่หลุดบาท2ตังค์แล้วค่อยคัดบาท1ตังค์ไม่ใช่นะ ต้องคัดที่บาท2ตังค์เลยนะครับก็3ช่องไง3ช่องนะครับถ้าเกิดคุณเล่นไปแสนหุ้นเนี่ยก็โดนหลายพันแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมทำอะไรเนี่ยดูก่อน ผมก็ส่งไว้ให้ครับ หุ้นแนวรับ20ตัวเอาไว้วางแผนเทรดเก็งกำไร นะครับ น่าจะส่งเมื่อวานครับช่วง สองทุ่มครึ่ง นะครับ หุ้นแนวรับ20ตัวเอาไว้เทรดเก็งกำไรครับก็มี WGE ไทยมุ้ย SR SLP SKE SK มิด10นะครับมีนานะครับ JK นะครับ HPT นะครับ โอ้ตัวนี้มันขึ้นมาสูงแล้วเนาะ ก็อยู่โซนแนวรับก็ได้ครับนะครับ GTB นะครับ FTE อันเนี้ยหุ้นนอนๆเงี้ยผมชอบครับFLOYD นะครับเนี่ยหุ้นนอนๆอย่างเงี้ยนะครับคือมันอยู่แนวรับแบบรับจริงๆนะครับ ETE เนี่ยหุ้นแนวรับอย่างเงี้ยนะครับน่าเก็งกำไรนะครับ DHOUSE นะครับนะคือมันอยู่แนวรับรับจริงๆอ่ะแนวรับจริงๆนะครับ เนี่ยแบบ CPT เงี้ยผมก็แชร์แนวคิดนิดนึง แนวรับของผมนะ แบบ CPT เงี้ยแนวรับของผมก็ต้องแบบ สักบาทหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย สักบาทหนึ่ง แต่ถ้าเกิดแบบผมชอบจริงก็แบบ96สตางค์อะไรประมาณเนี้ย คือแนวรับลึกๆอ่ะแนวรับลึกๆนะครับ เนี่ย BTW เนี่ยแนวรับลึกๆนะครับน่าสนน่าสนนะครับ BC เนี่ยแนวรับแบบออกข้างออกข้างนานๆนะครับ ดูว่ามันจะยิงวันไหนเนาะออร่านะครับ แนวรับลึกๆเอาไว้เทรดเก็งกำไรปลอดภัยนะครับว่า ABM วันนี้ก็ยิงไปแล้วนะครับไม่ทันนะครับเมื่อวานโค้ชเก่งก็ไรนะครับใครติดตามบ้างเนาะวันนี้เฟกเปิดมาก็เขียวนิดๆครับตลาดก็ลบเยอะนะวันนี้นะครับ ลบเยอะอยู่นะครับแล้วก็มี IPO นะครับระวังกันด้วยนะยิงยาวเลยนะครับแล้วก็วางแผนไว้2ตัว SANKO กับ GENCO นะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้เนี่ย เราก็มอง SANKO ครับ ผมเห็นมันมีแรงซื้อ 3 แท่งก่อนหน้าแล้วเนาะ นะครับ แล้วก็เริ่มดันราคาครับ เหมือนแบบต้องการจะปิด gap อ่ะประมาณนี้ก็เลยแบบจ้องจ้อง SANKO นะครับ แล้วก็วางจุด cut ด้วยนะครับลุ้นปิด gap เนาะนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงก็โอเคอยู่นะครับทรงตัวได้ดีนะ ทั้ง SANKO แล้วก็ GNCO นะครับ แล้วก็แปลกๆ วันนี้ไปดูน้องมีนาครับ น้องมีนานะครับ อาการจะเขียวเนาะอาการจะเขียวแล้วก็มีเบรกๆกันบ้างนะครับ ก็ใช้เก็งกำไรได้เหมือนกันนะ มีนานะครับ ก็จดจดจ้องๆกันไว้ครับ วางแผนไว้ครับ แล้วก็ตลาดปิดครับ ก็มาดูการปิดของ SANKO กับ GNCO ครับ ก็ปิดตามแผนครับ SANKO ไม่หลุดบาท 90 เนาะ GNCO ไม่หลุดบาท 2 ตังค์โอเคครับ โอเคก็อัพคลิปตามแผนได้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ